สวัสดีครับพี่น้องครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาจอบซ่อมเบิ่งไม้ปลาชะโดกันนะครับ ไม้นี้มาเฮ็ดหางไว้แล้วนะครับ นี่ครับ สิพามาจอบเบิ่งปองนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งอยู่ ง่าไผ่พุ่นละครับไต่ไอ้ หัวเครือไม้ตรงนี้เข้าไปนะครับ ขึ้นไป นั่งจอบกันอยู่ หางไม้ไผ่กายไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าเบิ่งปลากันครับผม ครับพี่น้องครับ มื้อนี้หมานนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ว้าวมื้อนี้หมานนะครับผม บ่แม่นปลาชะโดครับพี่น้องมื้อนี้ปลาตองครับพี่น้องครับ เห็นมันมาลอยบ่อนอยู่สองสามเทื่อแล้วนะครับ มันบ่อนอยู่สองสามเทื่อแล้ว ก็เลยขึ้นมานั่งเฝ้าอยู่เทิงหางครับ เข้ามาอีหลีครับ เข้ามาอีกครับ เพิ่นเข้ามาอีกก็เลย จัดซั่นตั่วพี่น้องเนาะ ได้การครับพี่น้อง โอ้หอยทองมันน้อยเดียวนึงนะครับ นั่นครับ มื้อนี้กลับบ้านไปมีได้สั่งกันแน่นอนครับว่าจักกิโล อ่าบ่ต่ำบ่ต่ำโลผมคิดว่านะครับ อันนี้ยิงนพุ่มนะครับ ยิงปลาตองนพุ่มนะครับ จอบยิงอยู่พุ่มครับ บ่แม่นว่าไอ้ บ่แม่นว่ายิงตอนมันจอบบ่อนหน้าเขื่อนนะครับ เคยมีพี่น้องกัน เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นบอกว่ายิงปลาตองเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าซั่น ผมยิงบ่เป็นนะครับ ยิงยิงตรงที่มันอยู่หน้าเขื่อนนะผมยิงบ่เป็นนะครับ ยิงยิงบ่ทันบ่แม่นยิงบ่เป็น ขึ้นมาแต่ใดยิงลัดจั่งใดก็บ่ทันนะครับ อันนี้มานั่งเบิ่งปลาชะโดแต่ว่าปลาตองเข้าครับพี่น้องครับ แต่ว่าปลาตองเข้าก็เลยมาว่า มันเข้ามาจั่งซี้ก็ต้องได้จักเทื่อแล้ว <laughs> ผมก็เลยลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ยิงโดนแล้วนะครับ อยู่แล้วครับ นี่ อยู่แล้วนะครับ ปลาตองครับมื้อนี้ครับหมานปลาตองครับผม นี่ นั่นไง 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 เพิ่งเพิ่งจะยิงนะครับ ตอนยิงนั่นบ่ได้ถ่ายนะครับ ย้านมันบ่ทันซะเดะ เห็นมันลอยวนอยู่ก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ถ่าย เห็นมันลอยวนอยู่แล้ว เอ้า มันลอยวนอยู่ซะก่อนแล้วจั่งว่ากันซั้นดอกนะครับ ได้ปลาตองครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ยิงถึกปลาตองครับ บ่ทันได้ได้เดะทันได้เอาขึ้นมา จักว่าเฮ็ดหลุดมืออีก คือรอบก่อน <laughs> รอบก่อนได้ปลาโดก็ยังเฮ็ดหลุดมือบ่ได้จ้อยนะครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้ามันเบิดแห้งซะก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ สองโลได้อยู่บ่ น่าจะได้นะครับ สองโลน่าจะได้อยู่ มันบ่ได้น้อยจักเม็ดนะครับ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับ ผมคิดว่าสองโลน่าจะได้อยู่นะครับ ผมสิไปเอาอันลูกมายิงซ้ำแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เพราะว่าดึงขึ้นมาลูกเดียวนี่ย้านมันขาดนะครับ ผมเคยยิง เคยยิงแล้วมันขาด ยิงถืกพวกสอยขี้มันหมู่นี้มันเคยขาดนะครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้หมานแล้วครับพี่น้องครับ ย่างเลาะหาพุ่มยิงปลาชะโดนะครับ มื้อนี้เห็นปลาโดอยู่แต่ว่ามันตัวน้อย ก็เลยยังบ่ทันได้ยิง อันนี้ว่าแม่นเป็นปลาตองก็เลยมาจอบลัดลองเบิ่งซะดอกว่าสิบ่หมานจักเทื่อแหน่บ่ว่าซั้น นี่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ โอ้เสียดายแต่บ่ได้ตอนยิงเนาะพี่น้องเนาะ มัน ให้มันได้ตอนยิงนี่เข้าท่าเลยแล้ว ได้ตอนยิงนี่ได้การเลยแล้ว <laughs> ได้การเลยว่าซั่น แต่ว่าได้จังหวะยิงซะเด้ มันก็สิได้คลิปสวยๆเลย บ่ค่อยจะได้ออกหมายนะครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่มีคลิปนะครับ เออจะให้เบิ่งนี่ คิดว่าบ่บ่ยิงซ้ำก็น่าจะอยู่นะครับ แต่ว่าจังหวะเอาขึ้นมานี่มันสิเอาขึ้นมาได้บ่เท่านั้นนะครับ บ่ยิงซ้ำก็น่าจะอยู่อยู่ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิเอาขึ้นมาได้บ่เท่านั้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวรอให้มันเบิดแห้งก่อนนะครับ จังค่อยเอาขึ้นมาครับ มาตัวเดียวนะครับ ขึ้นมาบ่อนนี้เห็นมาตัวเดียวนะครับ ส่วนปลาชะโดน้อยนั่นลอยเลาะลบไปลบมาเที่ยวบ่อนเที่ยวออกอยู่ โอเคครับ เดี๋ยว ลูกก็อยู่นอกพู้นเด้ อันนี้ขึ้นมานั่งอยู่ห่าง ลูกก็อยู่นอกพู้น กระสอบอยู่นอกนะครับ เดี๋ยวสิ ไต่เครือไม้ออกไปเอา ตอนเขามาก็ไต่เครือไม้แล้วเขามา ออกไปเอาลูก เขามาซ้ำแล้วก็สิดึงขึ้นตรงนี้นะครับ ยิงซ้ำแล้วก็ดึงขึ้นเลย แต่ลงไปเอากระส่งบ่ฮอดดอกมัน คิดว่านะครับ เอา เดี๋ยวบัดเมื่อจังไปสั่งกันอยู่บ้านนะครับ เอายังขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก่อนนี่ ตัวบ่ได้น้อยจักเม็ดนะครับ ตอนแรกว่าโลหนึ่งผม ดึงดึงมาก่อนโอ้เปลี่ยนคำพูดครับน่าจะสองโลนะครับ <laughs> น่าจะสองโลกว่าได้อยู่ดอกคิดว่าซะเด้ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาครับ ครับพี่น้องครับ ตอนแรกว่าจะใส่ลูกแล้วล่ะถาดอันซ้ำ ซ้ำเพื่อที่สิดึงขึ้นมานะครับ แต่ว่า ตอนที่ใส่ลูกอยู่นั่นเห็นมันมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาครับ ตัวพอสำคัญนะครับน่าน่าสิแม่นมันมาคู่กันน่าจะอยู่คู่กันนะครับ มีตัวหนึ่งมันลอยเข้ามา ผมก็เลย บ่ทันได้ซ้ำนะครับเลยจอบเบิ่งซะก่อน มันมีอีกตัวหนึ่งครับ เมื่อกี้นี่ลอยเข้ามาอยู่เมื่อกี้นี่ บัดทีนี้เราเอาโทรศัพท์ออกมาติดใส่ ปืนยิงปลาครับ เพื่อเผื่อมีโอกาสได้ถ่ายจังหวะยิงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไอ้มันจะเข้ามาลอยวนนะครับ มันจะเข้ามาลอยวนวนไปมาได้จักหน่อยแล้วมันสิได้จังหวะแล้วมันสิขึ้นหายใจครับ มันสิบ่ค่อยขึ้นนะครับ มันสิขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็วเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้น้ำมันใสมันเห็นโตปลาก่อนครับ บ่คืออยู่เขื่อนเด้ อยู่เขื่อนนั่นน้ำยามไปจอบยิงตอนมันบ่อน มันบ่เห็นโตมันยังพื้นเด้ครับ เห็นแต่บาดมันบ่อนแล้วก็ยิงลัด ยิงลัดมันก็บ่ถืกครับ <laughs> ยิงลัดเท่าใดก็ยังบ่ถืกอยู่คือเก่านะครับ นี่นี่นี่ ยังอยู่นะครับ ปลาตัวนี้ยังอยู่อยู่ อยู่แล้วนะครับ ผูกไว้นะครับ ตอนนี้ผูกไว้ หาเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อนครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อน เมื่อกี้นี่เห็นมันลอยเข้ามาอยู่ น้ำนี่ใสแห้งเลยนะครับ น้ำนี่ใสแห้งเห็นพื้นเลย น่าจะเพียงบ่อนปลายปืนซี่อยู่นี่น่าจะ ห่วย ก็สิท่วมหัวพุ่นตัวนี่ แต่ว่าน้ำใสมันก็เลยเห็นพื้นนะครับ เลิกอีหลีครับ น้ำ น้ำตัวนี้เลิกจริงๆ มันเข้ามาหายใจอยู่ในพุ่มนี่เพราะว่าไอ้จอกแหนครับ น้ำมันสิจอกแหนปิดเบิด มันบ่มีปล่องหายใจมันก็เลยต้องมาหายใจอยู่พุ่มนะครับ บ่ซั้นก็บ่นจอกแหนขึ้นหายใจ เดี๋ยวถ้าปลาเข้ามาเดี๋ยวสิถ่ายนะครับ เดี๋ยวปลาเข้ามาจั่งถ่าย บ่เข้าครับพี่น้องครับ นั่งเบิ่งเป็นซาวนาทีแล้วก็บ่เข้ามาครับคู่มัน เห็นเข้ามาเทื่อเดียวนั่นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยิง ยิงเอาปลาขึ้นมาก่อน มัน มันตอนนี้มันห้อยอันนั้นอยู่ เนี่ยมันหลุดนะครับ โอ้ย ว่าสิยิงห้อยหัวดึงขึ้นมานะครับ ยิงห้อยหัวดึงขึ้นมามาจังบ่หลุด <laughs> เอาไปเบิ่งกันบัดยามเมื่อสั่งปลาอยู่เฮือนนะครับ ว่ามันน่าได้จักโลนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ ผมหาก็เคยได้นะครับ เมื่อยพี่จอมยิ่งหลายเทื่อแล้วบ่ได้มื้อนี้หมานครับหมานปลาตองครับ คิดว่า จากที่ยกเบิ่งคิดว่าน่าจะฮอดสองโลนะครับ เดี๋ยวมาสั่งกันเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้เกือบสามโลครับ นี่ แต่ทอกกระสอบน่าก็ไปแล้วขีดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะประมาณสองโลแปดขีด ได้สองโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้ได้สองโลเจ็ดสองโลครึ่งนี่แหละ กับปลาตองครับ มื้อนี้มานปลาตอง นี่ครับผมมาแล้วครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ ว่าสิมีมือใดว่างพาไปออกหมายกันอีกนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับผม คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ